สวัสดีค่ะ พบกับครูแดงวันนี้ครูแดงจะพามาทำกล้วยเชื่อม สวยๆแดงๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ ทำอย่างไรสีแดงชัดเลย แล้วก็เนื้อของเขาเนี่ยก็จะแข็งเป็นเงานะคะ รู้จักครูแดงก่อน เป็นครูค่ะ การสอนเด็กๆในโรงเรียนออกมาแบ่งปันสูตรค่ะ คำว่าเพิ่มเติมนะคะ มีสูตรเลย มาดูกัน ในขั้นตอนแรกเนี่ย เราก็หากล้วยสีนี้นะคะ ห้าม สีอ่อนกว่านี้ ออกเขียวๆเนี่ยได้นะคะ ถ้านุ่มไปเขาก็จะไม่เหนียวนะคะ นี่ที่สำคัญคือใช้น้ำตาลอ้อย เป็นน้ำตาลโอทึงนะคะ เราเรียกว่าน้ำตาลอ้อย ที่เป็นผงๆนะคะ ที่เขาใส่พวกเฉาก๊วยอ่ะ ใส่ข้างหน้าเฉาก๊วยอ่ะ อันเนี้ยสีเนี่ยเกิดจากน้ำตาลตัวนี้นะคะ แล้วก็ใช้น้ำตาลทรายขาวเพื่อเพิ่มความหวานนะคะ มีเกลือ ใส่เกลือไปนิดหน่อย เกลือจะทำให้ไม่ฝาด นะ ใส่เกลือในส่วนของการล้างกล้วยเยอะหน่อยนะคะ ใส่มะนาวไปหนึ่งซีกในน้ำที่เราจะเชื่อมนะคะ มะนาวจะทำให้เขาไม่ตกเกล็ดหรือตกทราย ทุกอย่างมีเหตุผลนะคะ เสร็จแล้วเราก็บีบมะนาวไปที่เราจะล้างกล้วยนะคะ จะล้างยางแล้วก็จะล้างให้สีสวยนะ มีเกลือแล้วก็มีมะนาวในกระมังล้างนะคะ ในขั้นตอนนี้เราก็เคี่ยวไปเลย เราเคี่ยวน้ำตาลสองอย่างนะคะ น้ำตาลอ้อยเดี๋ยวนี้มีขายทั่วไปแล้วนะคะ ถ้าใครต้องการสีต้องใช้ตัวนี้ หรือใครไม่มีจริงๆใช้น้ำตาลทรายแดงได้นะคะ เคี่ยวเวลาให้นานอีกนิดนึง เนี่ยกล้วยใช้แบบนี้เนี่ยได้เลย แล้วก็ใครจะหั่นสีก็ได้ ครูแดงหั่นสอง มันก็สวยดีแล้วก็ก้อนเขาก็จะใหญ่ๆ ถ้าใครพอคำก็หั่นสี่นะคะถ้ากล้วยหามก็ได้นะคะ จะแข็งกว่านี้อีก ที่ค่อนข้างเขียวเลย เดี๋ยวครูแดงจะมีตัวอย่างนะคะ คือมันค่อนข้างเขียวเลย ก็ลองใส่ไปดูก็แข็งดีนะคะ เราล้างไข่ๆเขาในส่วนที่เป็นเส้นๆเขานะออกนะคะ แล้วเราก็เอาใส่ในกระทะของเราเลย ใส่น้ำไปลิตรครึ่งนะคะ หรือหนึ่งกิโลครึ่งนะคะ ใส่น้ำไปเยอะๆเลย ไม่ต้องกลัวเละนะคะ เพราะว่าเราเคี่ยวนาน เอาใหญ่ๆข้างๆนี้ออก เราล้างด้วยเกลือและมะนาวแล้วนะคะ ไม่เค็ม พอเสร็จแล้วนี้เราก็ จับเวลาเลยตั้งแต่ตอนนี้นะคะ แดงใช้เวลาชั่วโมงครึ่ง เนี่ยค่อยๆเคี่ยวไปแต่ในขั้นตอนเคี่ยวเนี่ยเขามีฟองแบบนี้ฟองแบบนี้จะทำให้กล้วยดำนะคะ ต้องเอาออกเลย เนี่ยค่อยๆใช้ไฟกลางๆไม่ใช้ไฟแรงนะคะ ค่อยๆเอาไอ้ตัวที่เป็น ขี้น้ำตาลแล้วก็เป็นลักษณะของ กล้วยนะคะที่เป็นสีดำๆเอาออกให้หมดแล้วค่อยไล่เอาออก เนี่ยเคี่ยวไปปุ๊บสีเขาจะเริ่มดีขึ้นนะคะ เนี่ยนี่ใช้ไฟอ่อนนะค่อยๆไฟอ่อนค่อยๆไป ต้องคอยไม่ต้องคอย แบบกลับเขาบ่อยๆเนี่ยเขาจะเนื้อเขาจะสวยจะแข็ง จะเหนียวหนับเลยนะคะเพราะว่าเราเคี่ยว ใช้เวลาก็ได้จับเวลาเอาก็ได้ถ้าเกิดเรายังไม่พอใจสีเนี่ยตอนนี้เติมน้ำไปแล้วเคี่ยวต่อ สีก็จะเข้มขึ้นเองนะคะแต่ว่าเข้มมากก็จะออก ดำไปนะคะ นี่เห็นไหมคะเนี่ยเนี่ยคุณแดงยังไม่พอใจแดงเติมน้ำเปล่าไปเลย ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะเสียนะคะ แล้วเขาก็จะ นี่สีสวยแบบนี้ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ ถ้าใครทำเยอะๆหลายๆหวีเนี่ย ก็เคี่ยวไปจับเวลาไปสีพอใจแล้วก็ปิดไฟเอาออกมาขายตัวน้ำเขาจะอร่อยนะคะเขาไม่หวานทำกะทิออกเค็มๆนิดๆราดนะคะ จบแล้วค่ะของดีๆจากครัวติดโบพบกันใหม่คลิปหน้า ติดตามเม้นพูดคุยกันได้ค่ะจากครัวติดโบ by ครูแดงพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ